สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม เมื่อนี้ก็ไปยากเบิดมืออยู่พุ่มกโพนะครับเนื่องจากว่า เพิ่น เอากวางเหย้ามาล่ำถวายปูเพิ่นได้โชคได้ชัยกันย่างใหญ่ย่างเตมันก็เลย เอากองเหย้ามาล่ำให้ปูเบิงเอากองเหย้ามามาเล่นให้ปูเบิงสัตว์ต่อไป อ่า เพิ่นอธิษฐานเพิ่นมาขอเพิ่นมาจุดธูปจุดเทียนเที่ยวก่อนเพิ่นก็บอกว่าให้วิทย์หนี้วิทย์สินเด้อ อ่าให้เบิดหนี้เบิดสินให้ได้โชคได้ชัยว่าซั่นเพิ่นก็วิทย์หนี้วิทย์สินจนได้รถได้ล่าพุ่นล่ะครับ อืม มาศักดิ์สิทธิ์คักแน่ เออขอหยังได้อันนั้นวันนี้ ผู้ผู้โกโก้เฮาก็ได้ ซึ่งมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้สัมภาษณ์หลายท่านหลายคนอยู่ทั้งภูมิโกโก้พุ่นล่ะครับผมเบิดมื้อมื้อนี้ กลับมากับมานอนพักผ่อนแล้วก็มาเว้าเรื่องเลขนี่แหละ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิมาเว้าสู่ฟังในส่วนของ เลข เซียนเงียบนะครับ แอดบ่ได้ไปติดตามอยู่สามงวด เนื่องจากว่า พอเซียนเงียบนี่เพิ่นป่วยเพิ่นเข้าโรงพยาบาล อ่า แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าสามงวดแล้วนะครับเพิ่นว่าก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าได้ถามตัวเลขเพิ่นอยู่ดอก เออ เพิ่นเข้าโรงพยาบาลก็เลยบ่ได้เอามานำเสนอพ่อพี่น้อง พอเซียนเงียบเพิ่นก็ได้ห้วยงวดละหลายหมื่นอยู่ล่าสุดนี่เพิ่นได้สี่ห้าหมื่นพุ่นต้องงวดล่าสุดนี่ แอดก็เลยตัดสินใจปะ เอ่อเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าก็ไปขออนุญาตเพิ่นว่าขอเอามาเว้าเองได้บ่พอว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยว่าเอาเอามาเว้าเองน่ะได้อยู่ดอกว่าซั่นเพราะว่าพอเดี๋ยวนี้เราก็ยัง อ่าเก็บข้ออยู่นะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ยังเก็บข้อ อยู่ ก็เลย บ่สะดวกว่าสิได้ให้สัมภาษณ์คือเก่าล่ะก็เลยเอาตัวเลขมาเว้าเอา เออเว้าวนไปวนมาอยู่แอดก็ได้ อ่าเริ่มสับสนแล้วตื่นไหมครับพ่อพี่น้องครับผม เพิ่นเริ่มถือมาตั้งแต่งวด งวดไหนงวดศูนย์สามเนาะ
ค่ะ
อ่าเลขเพิ่น
ศูนย์สาม
เข้ามาตั้งแต่ศูนย์สามหลังจากที่เฮาไปไทยทำบ่เข้าสองงวดเนาะ
ค่ะ
บ่เข้าสองงวดก็เลย บ่ได้ไปติดตามงวดนึงแล้วก็ว่าเพิ่นมาป่วยนี่
ค่ะ เพิ่นมาอยู่โรงบาลอ่า
เพิ่นมาป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล
เดือนเกือบครึ่งค่ะ
เดือน เดือนกว่าเดือนเกือบครึ่งนะ
เดือนสิบสองวันเนาะ
เออเดือนกับอีกสิบสองมื้อ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นมั่นใจหลายสำหรับงวดนี้ก็ได้เพราะว่าเข้ามาต่อกันสามงวดแล้วงวดนี้งวดที่สี่งวดนี้ก็แห้งมั่นใจเพิ่นวางซั่น ในส่วนของเลขพอเซียนเงียบนะครับ
ค่ะ
อยากจะไปเมื่อวานนี่ล่ะ ไปหาเพิ่น อ่าจอยโอ้ยจอยครับ
จ่อยเว้าก็บ่ได้เจ็บคอ
พอเซียนเงียบกัน เออ เงียบคอ
ค่ะ
แต่ว่า
ธรรมดาล่ะคนป่วยเนาะ
อืมคันป่วยก็จ่อยธรรมดาล่ะ
ค่ะ
อ่าผู้เฒ่าก็จักโรคจักภัยอิหยังเข้ามารุมเร้ารุมล้อมหลายอย่างงวดบางหนึ่งนี่เพิ่นถูกเจ็ดศูนย์นี่เต็มๆให้เลขสามหางถูกเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ให้เลขสามหางเนาะอันบ่ ให้เลขสามตัวสามหาง
สามคู่สามหางค่ะ
เออสามคู่ล่ะเข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆเลย
ค่ะ คุณคุณพ่อ
บางคนบัดสิสงสัยว่าเอ้า นอนอยู่โรงพยาบาลแนวไหนคือไปซื้อจังไดไปซื้อเลข
ฝาก
เพิ่นฝาก
ฝากคุณหมอฝากพยาบาลเนาะ
ฝากพยาบาลมาซื้อให้ว่าซั่นมาซื้อเลข
ค่ะ พยาบาลก็ดีดีเนาะ
อืม เลขถือเดี๋ยวนี้กำลังใจดีขึ้นครับ
ค่ะ
อ่าก็เริ่มหายมือหายเว้นไป อ่าค่อยช่วงค่อยเศร้าไปซะละครับ
อืม
อ่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ เพิ่นมีตัวเลขมาฝากตอนคือเก่าแอดก็ไปขอมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณว่า มันก็บ่มีสูตรคือว่าล่ะบ่มี บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งว่าเขียนเป็นจังไดเขียนตัวเลขให้เบิ่งโลดล่ะปะเนาะ
ค่ะ ค่ะที่แรกว่าจะสัมภาษณ์เพิ่นเป็นคุณพ่อก็เป็นตาตาเหนื่อยเนาะ
อ่านี่โชว์โลด โชว์โลดชุดบน ชุดบนเป็นบน ล่างเป็นล่างแต่ว่าก็ บางครั้งก็ล่างมาเป็นบนบนก็เป็นล่างอยู่เด้อครับพ่อพี่น้องให้ก็ให้ระมัดระวังในการสิลงทุนเอา มักล่างก็ใส่ล่างมักบนก็ใส่บนมักตัวใดลงทุนตัวนั้น
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทาง
โอ้
ใส่ พินิจพิจารณาดีๆก่อนจะลงทุนล่ะครับ
เนาะเลขงวดนี้ก็บ่หลายเนาะค่ะบนสองหาง
ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นถือว่าเลขพอเสี้ยนเงียบเนี่ย บนนี่บ่เคยเกิน บนนะบ่เคยเกินสี่หางล่างก็บ่เคยเกินสี่หาง
ค่ะแต่
โดยส่วนมาก ที่ผ่านๆมาเพิ่นคัดเพิ่นคัดให้เหลือบนสองหางล่างสองหางเท่านั้น
ค่ะ แต่
ที่ผ่านๆมาน่ะ
แม่นค่ะ
คัดเอาตัวออกออกเบิด ทั้งๆที่ให้เลขสี่ตัวนึงนี่
<laughs> ค่ะ
ให้เลขสี่หาง
อันนี้คือคือตัดออกเบิดแล้วไม่เหลือส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
ตัดออกเบิดแล้วเหลือซ้ำนี่ เหลือเลขทั้งหมดห้าหางมันบ่นี่
อืม ค่ะบนสองล่างสามหาง
อืม เออบนสองล่างสามเท่านั้น
ค่ะ
เออ
อืมเนาะ
ตอนนี้
งามเนาะเลขพ่อเซียนเงียบคน
อืมเอาแคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแรงนี่นี่สิมีที่เด็ดไปกว่านั้น เดี๋ยวที่เข้าไปหาผู้เรื่องมาแรง เข้าไปหาผู้เรื่อง ผู้เรื่องมีแนวสิเว้าสู่ฟังว่าซั่นแต่ว่าจักสิเว้าหยังดอกสู่ฟัง
ค่ะ บ่รู้ค่ะ
ผู้เรื่องพุ่มโกโก้เนาะ เพิ่นมีแนวสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวแอดสิเข้าไป ไปเว้าไปจาเพิ่นลางเที่ยก็สิไปกินข้าวนำเพิ่นพุ่นล่ะไปเปียงเพิ่นเอาหน้า เออไปเปียงทางหน้าบ่เปียงเจ้าของ
อืม
แต่ว่าที่ที่เด็ดไปกว่านั้นมื้อนี้ แม่ชีมีนเนาะ เดินทางไปทางบึงของหลงมื้อนี้ เดินทางไปบึงของหลง
ไปไปภูลังกา
เนื่องจากว่าทางบึงของหลงนี่มีบวงสรวงใหญ่มื้ออื่น
มีมีพิธีเนาะมีพิธีใหญ่
เออ
ค่ะ
มีพิธีใหญ่บวงสรวงใหญ่ซึ่งอ่าแม่ชีมีนนี่เปิดเผยว่ามาจากทั่วสารทิศร่างทรง เออ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ เฮาสิไปเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นจังได คาดการณ์ว่าออกจากหน้าพอเรื่องสิเดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเบิ่งว่าแม่ชีมีนสิมีทรงบ่อันนี้อันนี้อันนี้โดยตามหลักแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ทรงนั่นล่ะบัดไปฮอดบ่อนฮอดหม่องอีหลีแล้วคันปู่มาหรือว่าจังไดเนี่ย เพิ่นสิ
ก็จำเป็นตั่ว
เออมันก็สิมีที่เด็ดอยู่อันต่อไปแต่ว่าในกรณี
ต้องได้
อ่าแม่ชีมีนนี่ บ่ทรงเนาะ
บ่ส่งค่ะเพราะว่าเพิ่นถือศีลค่ะ
ก็สิมี ในหลายส่วนที่มานะครับร่างทรงกันมากันหลายเพราะว่าเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่มื้ออื่นร่างทรงมากันหลายเฮาสิมาเบิ่งว่าแต่ร่างทรงท่านใดสิทรงปู่หยังเท่านั้นล่ะมื้ออื่นนี่โอ้ยมีที่เด็ดกันแท้จักผู้สิมาร่ำถวายจักสิบวงสรวงโอ้มื้ออื่นนี่ให้ว่าอลังการงานสร้างเป็นตะเบิ่งคลิปมื้ออื่นก็ได้ อ่า แต่ว่าที่ถืออยู่ในมือนี่ก็คือเลขพ่อเซียนเงียบเด้อครับน่าสนใจมากๆนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องครับเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง อ่าเลขเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วนะครับขอแจ้งนะครับเลขเข้ามาสามงวดแล้วพ่อเซียนเงียบนี่ก็ได้ อ่าต่อกันมา สามงวดแล้ว ซึ่งล่าสุดนี่เพิ่นได้สี่ห้าหมื่นอ่าก่อนออกโรงพยาบาล อ่าก่อนสิออกโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่นได้สักก่อนเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ถือเลขสักก่อนแล้วก็ออกโรงพยาบาลแอดก็เลยได้ไปว่าสิไปสัมภาษณ์เล่าเมื่อวานนี่ล่ะไปไปอยู่บ้าน ไปหาเราอยู่บ้าน เราก็บ่สะดวกให้สัมภาษณ์ปานใดเราบอกว่าเราเจ็บคอ เราก็เลยบอกว่าเอาตัวเลขไปว่าเอาเองเด้อระวังซั่น ก็เลยได้มีโอกาสเอาตัวเลขมาฝากตอนพี่น้องเอ้าจังไดถึง สิบ่ ได้สัมภาษณ์เพิ่นนะครับก็ถือว่าได้ตัวเลขจากเพิ่นมาแล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดแล้ววันต่อไป ลองแนมเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่าแนมเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งซะก่อน อ่าเบิ่งงวดนี้ดูว่าสิเข้าบ่เพราะว่าเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเด้งวดนี้สิเข้าอีกบ่นี่
ค่ะ แต่ถ้าแต่
วันที่สิบหกนี่ได้ลุ้นกัน
ค่ะคือถ้าถ้าหลุดก็หลุดแค่งวดเดียวงวดหลุดมาก็เข้าคือเก่าเนาะค่ะตามที่
เลขพ่อเซียนเงียบเนี่ย คันหลุดบ่หลุดหลายงวดงวดสองงวดเท่านั้น อ่า
ค่ะ
งวดต่อไปก็เข้าโป๊ะโลด แต่ว่าข้อดีน่ะคือเลขบ่หลายหาง
แม่นค่ะ
นี่ละมีเท่านี้ละดีบ่ดี บนสองหางล่างสองหางเลยให้จังซั่นเลย
ที่อะค่ะที่แรก <laughs> ไปหกหนึ่ง
อามักตัวใดกับพี่นิพพิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะเลขของพ่อเซียนเงียบก็มี
อืม
บนสองหางล่างสองหางเนาะค่ะ
ครับผม
โอ้สามหางค่ะ
สามล่าง
ครับผม อืม
<laughs> ก็ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะร่วมกันเป็นอันนี้ไปกลับก็สิ
ครับผม เอาก็อย่าลืมมื้อแลงอย่าลืมติดตามชมคลิปนะครับ พอเรื่อง เพิ่นเอิ้นไปหาเพิ่นสิมีหยังเว้าสู่ฟัง
กำลังสิสรุป
อืม
ไม่เห็น
เอ้าสรุปอยู่ว่าคือเห็นอยู่
เอาสรุปอยู่ว่าไหนแล้วหั่นน่ะสรุปอีกแน่
บ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อืม
เชิญนายสรุปเลยค่ะ
อืม อ๋อ
เอาส่วนเลขของพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะข้างบนเพิ่นก็มีอยู่สองหางค่ะ ก็มีเจ็ดสามเจ็ดสอง ส่วนข้างล่างนี่ก็มีอยู่สามชุดนำกันค่ะ ก็มีหกหนึ่ง สองหก แปดหนึ่งค่ะ เอา
อืม อ่าโอเคเนาะ
เอาล่องให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอา
อ่า วันนี้ก็อย่ามื้อแลงก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพ่อเรื่อง เพิ่นว่ามีอีหยังสิเว้าสู่ฟังเด็ดๆว่าซั่น มื้อแลงก็จะ ลืมถ้าเบิ่งไลฟ์สดนะครับ อ่าเดี๋ยวสิไปไลฟ์สด ให้เห็นปู่อีกโอ้หลายท่านหลายคนวางมือถ่ายทอดสดนั่นเห็นปู่กัน แอดบ่เห็นหรอกว่าแอดก็ได้แอดถ่ายทำแอดก็เลี้ยวหาอยู่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ คันแม่นเห็นอีหลีก็สิแม่นแล่นพุ่นละใส่เกียร์มาแล้วซั่นก่อนจวดโลด อ่าแต่ว่าอันนี้บ่บ่เห็นนะครับก็พยายามเลี้ยวหาอยู่ เอฟ ซี เบิ่งผ่าน อ่าไลฟ์สดไปบอกว่าโอ้เห็นปู่ยืนอยู่หั่นกับย่า เห็นนั่นเห็นนี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญญาวาสนาของแต่ละคนที่สื่อสารกับปู่ที่เห็นปู่เนาะแล้วก็ถือว่าโอ้ แอดก็อยากเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นจักเที่ย อืมผู้ใดเห็นสิถือเลขเด้คันเห็นปู่ภูมิกกโพ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปไล่สดให้เบิ่งอีกก็พ่อพี่น้องก็ตามเบิ่งว่าพอเรื่องมีที่เด็ดสิเว้าสู่ฟังสิเว้าหยังครับผมเดี๋ยวตามต่อไอ้เดี๋ยวตามเบิ่งกันเด้อครับเด้อ อ่าจากหน้าที่แล้วบัดนี้พ่อไป
พอแล้ว
อ่าโอเคโอเคอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทีมไทยไว้ซ้ำนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขเซียนเงียบนะครับคลิปหน้า พ้อกันไหมครับมื้อแลงพ้อกันไหมที่
ภูมิกก
ภูมิกกโพครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ